สวัสดีครับ ลาวสูตรใหม่ เอ่อใครชอบ ก็ตามใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับ สูตรง่ายๆคิดเองได้มีเข้ามีหลุด สูตรนี้ ง่ายๆครับผม เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ห้าเป็นแปดแล้วก็ ใส่แปดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้า ห้า บวกสอง เป็น เจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งเป็น แปด เราจะหาตัวเด่นของเราวันนี้นะครับ เอาแปดกับแปดมาบวกเป็น หก เราจะเห็นได้ว่าตรงกลางนี้บวกกันก็ได้หกเหมือนกัน กับผมสูตรวันนี้เด่นหก อันนี้เล่น คิดสูตรตัวเดียว จากสถิติที่ผมทำย้อนหลังดู ตั้งแต่วันที่หนึ่งหลังจากมันออก จันทร์พุธศุกร์ ผมก็ มาทำใหม่ไอ เพราะว่าสูตรเดิมมันไม่ค่อยเข้า ก็ตามนี้แหละครับ ตามสถิติ ทำอยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เก้าวันหลุดหนึ่งสองสาม เก้าหลุดสาม เก้าวันหลุดสาม วันนี้ วันที่สี่ เด่นหกครับผม แต่ไม่รู้ว่า จะมาตัวไหนนะ ส่วนเลขจับคู่ หาเลขกำลังวันจับเลยครับผม กำลังวันผมอะไรวะ วันนี้วันพุธใช่ไหม วันพุธสี่ สี่ห้าสอง กำลังกำ บ้าบอ สี่ห้าสองแปดศูนย์หนึ่งเก้า เนาะ แม่นบ่ สี่ห้าสอง แปดศูนย์หนึ่งเก้า เดี๋ยว สักแป๊บนะครับผมดูกำลังวันใหม่ก่อน เอาหาไม่เจอเลยเว้ย อ่ะเอาตัวนี้แหละครับผม จับคู่ สี่ห้าสอง แปดศูนย์หนึ่งเก้า สี่ ห้า สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ถ้ากำลังวันเข้า หรือตัวเด่นเข้า ก็ไม่น่าจะเกินนี้ครับ ถ้าเน้น ก็เน้น สามตัวแรกครับสี่ห้าสองเพราะผมเคยบอกแล้ว อันที่อยู่ข้างหน้านี่คือมัน มัน มันเด่นสองอาจารย์อาจารย์สุริยันกับอาจารย์โกบุญ นะ ถ้าเน้น ส่วนตัวผม ผมชอบหกหนึ่งวันนี้กับหกศูนย์ ครับผมนี่แหละครับสูตรใหม่ ย้ำอีก วิธีคิดก็ก้าวหน้า หลักร้อยกับหลักหลักร้อยบนกับหลักหน่วยล่างบวกกัน บวกกันได้สิบแปดเอาแปด แล้วเพิ่มอีกหนึ่งเป็นเก้า ตัวที่สองห้า หลักหน่วยบนกับสิบล่างบวกกัน ก็จะได้เป็นเจ็ด เจ็ดเพิ่มอีกหนึ่งเป็นแปด เราหาตัวเด่นจะได้เลขหกคือ เอาตัวแรกกับตัวสุดท้ายมาบวกกันก็จะได้สิบหกก็เล่นหก ครับตามสถิติ เก้าวันหลุดสามวัน นี่เห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หลุดหนึ่งสองสาม ก็เท่ากับ หกวันเข้าหกวัน ครับผมชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านครับผม